เดียวกันแต่แท้มันทำกับกูได้ไอ้ขมนะไอ้ขมมันจะหลงเข้ามามั่งแล้วกันไปดูถ้ากูออกไปได้กูจะไปเรียนต่อในร้อยให้สงอ่ามึงเร็วโอพี่ สภาพเนี้ยติดคุกม,มากี่ปีแล้วเนี่ยสามวันโทุยแหมท่านมป็นนติดคุกม,มาตลอดชีวิตนะใช่เฮ้ยทำแบบเนี้เว้ยมันดูโหดดิมองไกลๆมันน่าเกงขามยอด <c oughs> ว่าจากคุแกก็ทำเกินไปว่ะจริงไหมเฮ้ย <c oughs> แต่มันก็น่าที่เขานะเว้ยอืมฮึสโลและเอ็นข้างไข่ โอ้ก็อยู่ข้างพวกเราสิวะน้อยน้อยน้อยแดกเลย <c oughs> พวกกูล้อเล่นนะไม่มีใครสงสัยเลยมึงรอกก <c oughs> ใคอยดูนะกูออกจากคุกไปได้เมื่อไหร่แล้วล่ะก็พี่จะออกไปกินบะหมี่ที่หน้าวัดลูกสาวเขาสวยต้องกินถึงสี่ชามไอ,อ้กสํา <c oughs> มาพูดให้กูเคิมไอ้ขมมากูเจอกันแนะ่มันสั่งกูติดคุกยังหมูยังหมา เอาหน่าพี่พลเอกอะไรที่มันเลิกแล้วต่อกันได้นะก็เลิกไปเถอะแต่ถ้ามันไม่ได้นะเราก็ต้องเอาคืนใช่ไหมพวกเราข้ามากูซึ้งเหมือนวะมึงข้ามเดียวกับก